สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีมีนทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบสี่ เมษายน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบสัปดาห์ที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม ปี หกสี่ นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาหยิบไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีมีนในรอบสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่มีเสน่ห์เนื้อหอมนะคะ ถ้าคุณผู้หญิงนะคะก็จะมีคน เข้ามาหามากหน้าหลายตานะคะ ทั้งคนโสดจริงและคนโสดไม่จริง อันนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ หรือเราเองอาจจะไปชอบคนที่มีครอบครัวในสัปดาห์นี้นะคะ ชาวราศีมีนถ้าคุณผู้ชายก็จะได้พบเจอผู้หญิงสาวสวยที่มีเสน่ห์ ทำให้คุณถูกตาต้องใจ อยากเข้าไปพบพูดคุยกับเธอนะคะ ส่วนคุณผู้หญิงก็จะทำตัวลึกลับ ออกแนวน่าค้นหา แต่ชาวราศีมีนในรอบสัปดาห์นี้รู้สึกว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวแล้วก็อ่อนไหวเซนซิทีฟง่ายนะคะ เป็นคนที่ อะไรนิดอะไรหน่อยก็ทำให้คุณเก็บเอามาคิดนะ ใบที่สองนะคะจะเป็น Hangman Hangman ก็ให้ระมัดระวังเรื่องปัญหาทางด้านสุขภาพนะคะ อีกประการหนึ่งก็เป็น ข้าวของพังเสียหายหรือมีเกณฑ์ได้จ่ายเงินแบบจำเป็นและไม่จำเป็นนะคะ อันนี้ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ก็ปัญหาต่างๆที่มันเข้ามานะคะ อาจจะมาจากบุตรบริวารของท่านด้วยนะคะ แต่ ก็อาจจะมีโชคลาภจากบุตรบริวารด้วยนะ หรือตัวท่านเองนะคะ อาจจะนำโชคลาภไปให้คุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ